ผมก็ให้แค่6ตัว2 4แล้วก็6ถ้าไม่รวมเบิ้ลเพราะว่า เยอะไปก็ซื้อไม่ได้บางคนก็ไม่มีงบนะครับ งวดนี้รัฐบาลนะ เด่น7ยืน7ครับงวดนี้แต่ไม่รู้ว่าจะมา7อะไร70 71 72 73 74 75 76 77 78 79นะครับ7ยืน7แน่นอนงวดนี้แต่ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าจะมา7จะมาบนหรือมาล่างอันนี้ยังไม่ได้ทำสูตรแต่คิดว่า7มาอ่ะพร้อมหรือยังใครพร้อมแล้วกดเลข1มาผมจะให้ดูเลขเด่น1เลขเด่น4ตัวมา1ตัวแล้วผมจะให้แม่ดูแล้วผมจะให้แม่แคป แม่ให้พี่ๆแคปแล้วเอาไปพิจารณาเอานะครับว่าชอบ7ตัวไหนเผื่อเอาไปจับเข้า3ตัวเหมือนงวดที่ให้1478นะครับที่มันเข้า3ตัวตรงเลยนะครับที่มันเข้า3ตัวนี่งวดที่แล้วก็สูตรนี้คือค่อนข้างแม่นนะครับใครที่รออยู่ พร้อมแล้วกดเลข1มา เปิดการมองเห็นเพจให้หน่อยนะครับ เมื่อเช้าก็โดน Facebook หาว่าทำผิดกฎ จริงผมโดนผมก็หวั่นใจอยู่เหมือนกันแบบมาไลฟ์สดคนซีเบิ้งบ่เนาะ เขาลบแชทผมไปแล้วนะครับ เขาหาว่าผมเชิญชวนเพิ่มยอดลงยอดไลค์ยอดแชร์อะไรของเขาก็ไม่รู้อะ Facebook กฎมันเยอะ เขาก็ลบของผมออกไปแล้ว กด1มาครับ500คนดูสวัสดีครับกด1มาแม่กด1เพื่อเปิดการมองเห็นรอบสุดท้ายนะใครอยากได้ธูปทอธง7 100ส่งฟรีนกนอหนู98 89 บาทส่งฟรี <coughs> ส่วนอันนี้จะเป็น เขาเรียก น้ำมันสาลิกานะเป็นสาลิกานะครับเป็นน้ำมันสาลิกาเป็นสาลิกาคู่นะเกี่ยวกับเมตตามหานิยมรหัสสอเสือ90ก็100เดียวนะครับ เดี๋ยวให้ดูลอตเตอรี่ด้วยเนี่ยซื้อมาเนี่ย อ่ะพิมพ์เลข1มาแม่พิมพ์เลข1มา ใครคอมเมนต์งวดนี้ขอให้ได้เป็นเศรษฐีขอให้ถูก3ตัวตรงขอให้ถูกรางวัลที่1ใครแอบดู ไม่แสดงคอมเมนต์งวดนี้ขอให้ถูกหวยกิน <laughs> ใครคอมเมนต์นะครับใครที่แอบดู ไม่อะไรนะไม่กดไม่แสดงเขาเรียกอะไรไม่มีปฏิสัมพันธ์ในไลฟ์สดนะครับ ไม่มีปฏิสัมพันธ์ก็คือว่า นี่แหละตามที่นี่แหละไม่ใช่ผสมพันธ์นะปฏิสัมพันธ์ ก็คือว่า เวลา ให้พิมพ์หนึ่งก็พิมพ์เวลาให้แชร์ก็แชร์อันนี้ไม่ได้บังคับใครแชร์ได้ก็แชร์ใครแชร์ไม่ได้ก็ไม่ต้องแชร์ใครแอบเล่นก็ไม่ต้องแชร์นะครับแต่ใครมีปฏิสัมพันธ์งวดนี้สาธุขอให้คนที่มีปฏิสัมพันธ์กับไลฟ์สดนี้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆขอให้ปังๆขอให้เฮงๆแล้วก็ขอให้มีโชคร่วมกับผมไปเรื่อยๆแบบนี้พรุ่งนี้ก็ขอให้หวยลาวพัฒนาเข้าอีกไม่ได้ว่าเอาตังมาให้ก็คือแบบว่ามาบอกกันนะเนี่ยไม้เอกอวยพรเนี่ยแม่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยโอ้ยผมก็ดีใจเลยนะจริง คนในกลุ่มผมมาเคยถูกรางวัลที่หนึ่ง เข้ามาในกลุ่มเนี่ยนะครับถูกรางวัลที่หนึ่ง ขนลุกมากเลยอะ น่าจะปีกว่าแล้ว อย่าลืมมาบอกกันนะไม่แน่นะครับ400กว่าคนเนี่ยอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลใหญ่ๆทักมาบอกกันนะเอ้ยวันนั้นไม้เอกอวยพรนะวันนั้นเนี่ยวันนี้น้องวันนั้นน้องอวยพรเนี่ยพี่ถูกเนี่ยถูกรางวัลที่สองที่สามที่สี่มาบอกกัน ผมเชื่อว่าต้องมีอยู่แล้วนะครับ เพราะผมอวยพรไปให้เพราะว่า ถ้าดวงดีอ่ะมันบวกกับ พลังบวกมาเจอกันนะมันยิ่งจะดวงดีกว่าเดิมอ่ะ อันนี้ให้ดูของเก่าก่อน พร้อมแล้วนะครับ อันนี้คือของเก่านะครับ0123งวดนี้ อยู่อำเภอนายูงถ้ามีโอกาสคงได้เจอกันนะโอ้ย ไม่ต้องมีโอกาสหรอกแม่ผมไปอยู่แล้วผมไปเป็นเจ้าภาพกฐินวันที่12พฤศจิกาครับ แล้วมีหมอลำด้วยหมอลำคณะขวัญใจแฟนนะครับ เดือนหน้าใช่ไหมไวอยู่นะเวลานี่เดินไวมาก เดือนหน้าแม่ วันที่12นะครับ ดูพีเอ้ยเบิ้งฟรีนะ หมอลำคณะขวัญใจแฟน แมนจักรพันธ์หรือเปล่า <laughs> ผมก็พอเข้าใจคือกัน น่าจะใช่นั่นล่ะ เจ๊งตอนไปทำสัญญาน่ะ ไปทำอยู่สนามบิน อุดรธานีอ่ะผมยังไม่รู้จักเลยว่าอันนี้ไม่รู้จักเลยว่าคือเจ้าของวงอ่ะมาถ่ายรูปกับผมมีหลักฐานผมเชเบิ้ง อยู่ใส่วะ มีหลักฐานอยู่ แต่ว่าผมอ่ะ ปิดแมสตอนนั้นอ่ะ เดี๋ยวผมเอาซีเบิ้งแป๊บนึงเด้อ หมอนี้รัฐบาลนะ เลขเด่นมาหนึ่งตัวนะครับให้7 3 2 5จับเล่นเลยนะเผื่อได้3ตัวนะครับ7 3 2แล้วก็5งวดนี้มาแน่นอน1ตัวนะครับ มาแน่นอน1ตัวนะครับงวดนี้แล้วผมก็จะเอานี้แหละมาจับเป็นตัวเด่นให้แม่2ตัวผมบอกแล้วงวดนี้ผมพูดไปแล้วผมว่าไปแล้วเด้อขอบคุณคนที่ร่วมบุญร่วมกฐินด้วยนะอนุโมทนาสาธุบุญทุกคน งวดนี้รัฐบาลผมฟัน7ทีนี้ผมจะให้ดูไม่ใช่ให้ดูลอตเตอรี่ก่อนจะไป เพื่อจะได้ซื้อตาม7ยังไงก็7งวดนี้แต่ไม่รู้ว่าจะมาบนหรือมาล่างจะมาหลักร้อยจะมาหลักหน่วยจะมาหลักสิบ ยังไงก็มี7อันนี้คือลอตเตอรี่ที่ซื้อมานะครับ นี่ เห็นไหมผมเหมา7 70 77 79 72 70 79 07 70 77แล้วก็27มีแต่7ครับ ชอบเหมือนผมไปหาซื้อไว้นี่ มีแต่7งวดนี้ <coughs> มัก7โอเคขอบคุณคนที่ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับไลฟ์สดผมไม่ลบคลิปนะใครดูก็ดูย้อนหลังนะครับใครอยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ด้านล่างไว้เลยนะครับใครอยากได้ธูป ก็ทอธง7วันนี้ขอให้เฮงขอให้รวยเดี๋ยวพาไปดูกับข้าววันนี้เรามี พ่อครัวแม่ครัว <laughs> นี่ครับ อันนี้ทำอะไรเนี่ย
อันนี้ผัดกะเพราปลาหมึก ใส่ พริกไทย
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าก้อยหอย
ก้อยหอย
ก้อยหอยใส่หมูยอ ส่วนอันนั้นเรียกว่าผัดกระดูกอ่อนหมูใส่พริกอ่อน
น่ากินมากเลยทุกคนพร้อมกับข้าวเสิร์ฟฮ้อนๆ <laughs> ยั่วแหง เดี๋ยวน้ำลายแตกอีกเนาะ โอ้ยใครมาไม่ทันดูย้อนหลังเอานะ สิไปแล้วเด้อขอบคุณหลายๆ กินหลายๆคนนะแซ่บกินผู้เดียวบ่แซ่บดอก สิเบิ่งคอมเมนต์ก่อนก็สิไป <laughs> หลายๆคนนี่น้ำลายแตกเลยนี่ เป็นบ่ น่ากินจังเลยค่ะน่าทานจังเลยน่ากินจังเลยค่ะ <laughs> เป็นตาแซ่บแท้ กลัวมาพี่น้อง7878จับเลยถ้าชอบแม่จับเลยชอบตัวไหนชอบ7ลูดเลย โอเคไปแล้วนะครับ